I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong.
นี่ต่อมา คันนี้ ก็เหมือนกันเลยเหมือนกันกับคันขาวเลย
เหมือนกันครับ
แต่ล้อแดง
ต่างที่ล้อสีแดงโทนแดงครับ
ต่างที่ล้อนะครับ นี่ว้าวสวยๆเลยนะครับเฮ้ยโลโก้มีเปลี่ยนด้วยเหรอพี่
มีครับ
อ๋อโลโก้มีเปลี่ยนด้วย
ใช่
เพิ่งสังเกตนะครับนี่
ถ้าของแท้จะมีสีทอง แล้วก็ตัวใหม่จะเป็นสีดำแล้วก็สีขาว
อ๋อมี 3 สีเลย
แต่ตัวนี้มันเป็นเหมือนกับของแต่ง
เป็นของแต่งเลย
ทั่วไปใช่ครับ
อ๋อนี่นะครับ
เพื่อที่จะตัดสีแดงตัดให้โทนกับเบาะ
นี่ให้เข้ากับล้อด้วยนะครับ
ใช่
นี่เป็นเหมือนกันเลยนะครับเป็นแฝดเหมือนเลยมั้ยนี่พี่ใช่ไหม
แฝดครับสองพี่น้อง
นี่เหมือนกันเลยนะครับสองคันนี้เนาะ คันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เป็น ปั๊มอะไรเนี่ยพี่
Racing Boy ครับ
Racing Boy อ๋อนี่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  เห็นไหม เห็นไหมครับนี่ RCB นะครับ
ครับ
นี่อันนี้คู่เท่าไหร่พี่ตกอยู่คู่เท่าไหร่
ตัวนี้ประมาณ 4,000 กว่าบาท
4,000 กว่าบาทอู้แรงอยู่นะ
ครับ <chuckles>
<laughs> แรงอยู่นะครับแรงอยู่เนาะ
เพราะมันไม่ใหญ่
นี่สวยๆเลยอันนี้เบอร์อะไรนะพี่
14 ครับ
14วิเล็กจัง
ซ้ายขวา
อยู่เหรอ
คือตอนนั้นไม่มีอยู่ครับ มันก็ใหญ่กว่าจากปั๊มเดิม
ใหญ่ถ้าเป็นตัวเดิมเนี่ยต่างกันเยอะไหม
มันก็ เยอะครับ ตัวนี้นิ่มกว่ากันเยอะครับ
เยอะเลยเนาะ นิ่มกว่าเลยเนาะ
ใช่
นี่ พวกนี้เป็น เซตเดียวกันหมดเลยไหมพี่
ใช่ครับ
ชุดปั๊มเป็นตัวเดียวกันหมดเลยเนาะ
ใช่ครับ
นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับอันนี้ก็เหมือนกัน
อันเดียวกันครับ
เป็นเหมือนกันเลย
ครับ
ใส่คือสเต็ปจะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ4คันนี้นะแต่ว่าสุดโคตรนะครับ
ครับ
<laughs> บอกเลยว่าสุดจริงๆนะครับ นี่อันนี้ก็เก็บเป็นน็อตทองหมดเลยข้างในเก็บทุกจุดเลย
ใช่ ใช่ ทุกจุดเลยครับตัวนี้
นี่ แต่ว่าจะต่างกับ Forza อยู่ตรงที่ว่า Forza มันมีอันนี้ไหมพี่
สไลด์
เหมือนผมเห็นใน TikTok อ่ะ
ไอตัวสไลด์ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ Forza มีสไลด์ครับสไลด์ชิวขึ้นบน
อ๋อก็คือมีติดรถมาเลย
ใช่ครับ
ว้าวนะครับถ้าเป็น X Max ขึ้นได้ก็คงจะดีเนาะ
ใช่ครับ
<laughs> สวยเลยนะครับผมว่านะนี่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับนี่แต่เป็นลิขสิทธิ์ของใครของมันเนาะ
<laughs> ครับ
นี่นะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเก็บเหมือนกันเดะเลยนะครับนี่
ลบจาก ครับคล้ายๆกันหมดครับ
เหมือนกันเดะเลยนะ นี่เป็นไง
มันก็ต่างอะไร
อันนี้คือสีเดิมเลยไหมพี่
ไม่ครับคันนี้มาเป็นสีแดงครับแล้วก็
มาเป็นสีแดง
ทำสีขาวเหมือนกัน
เนี่ยเปลี่ยนอีกแล้ว
<laughs>
ทำไมเป็นสีขาวแล้วทำไมไม่ซื้อเป็นสีขาวมาเลยพี่
ถ้าสีขาวของ X-Max มันจะเป็นปีแรกๆเลยครับ
อ๋อก็คือจะไม่มีผลิตต่อหรือว่ายังไง
ใช่ครับมันเบิกได้แต่มันเป็นขาวคือขาวธรรมดาแต่เราเลือกที่จะทำเป็นขาวมุก
อ๋อขาวธรรมดา อ๋อ
ครับ
ถ้าเป็นขาวก็คือขาวไปเลยเนาะพี่
ใช่ครับขาวธรรมดาเลย
อันนี้เป็นขาวมุกนะครับนี่จะเหลือมุกนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยเนาะ อันนี้คือทำที่เดียวกันหมดเลย
ใช่
สี
ครับผมที่เดียวกัน
นะครับ นี่คือเก็บมาโอ้สวย
กับพี่หนุ่มลูกพี่หนุ่มช็อป
หนุ่มพี่หนุ่ม
ครับ
อันนี้ต่อมา ชุดล่าง
ก็ตัวนี้จะเป็น Adrenaline เหมือนกันครับแต่เป็นแอนเดลีน4
อะดรีลีนเหมือนกัน
pot
4 pot
ครับผม
อ๋อมีอันนี้คือเขาเรียกอะไรพี่
มา
เหมือน 8.1 แล้ว
ไม่แน่ใจเพราะมันเป็นตัวของแต่งของแอนเดลีนอะอะเดลีนนะครับ
อ๋อเป็นของแต่งแรกๆเลยเนาะ
ใช่ครับ
นี่เพราะว่าตัวนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วนะผมว่า
ตัวนี้ถอดจากรถผมมาใส่รถเขา
อ๋อถอดจากคันขาวเลย
ใช่
ใช่ไหมแล้วก็มาสับมาอยู่คันนี้นะครับอ๋อนี่อันนี้เป็นหัว
ใช่ครับ
สายเป็น
รถแต่ง
ของเอิญเลยไหมพี่
สายตัวเดียวกันครับ
อุ้ย
เออ
แท้เลยไหม สายเนี่ย
ตัวนี้ไม่แท้ครับตัวนี้มันตัวสายตัดสั่งตัดเหมือนกันครับ
ตอนนี้ไม่แท้ อ๋อสั่งตัดเอา
ครับ
ก็คือถ้าอยากใส่แบบเป็นวาล์วปลดอะไรพวกนี้สั่งได้ไหม
ก็ได้ครับสั่งได้ครับ
ได้ไหม
สั่งประกอบได้
ถ้าเราตัดสายพวกนี้ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่
สตาร์ทที่ประมาณ1,800เดี๋ยวนี้ 1,800 1,500 1,800 ครับ
1,800 อ๋อ ถ้าเกิดว่าเราตัดสั้นล่ะพี่ ถึงไหม
สั้นสั้นยาวแล้วแต่เราจะสั่งตัว
อ๋อคือสั่งได้
สั่งได้ครับสั่งเขาได้ คือเราวัดอยากได้เท่าไหร่เราสั่งเขาได้เลยครับ
นี่ สวยๆเลยนะครับ นี่อันนี้ก็เก็บเป็นน็อตทองหมดเลยแต่ว่าจานคันนี้แปลกนะ
น็อตทอง เช่นเดียวกัน จานเดิมครับจานเดิมครับกัด
<laughs> จานเดิม แต่ว่าดู ตัดมาซะเหลี่ยมใช่ <laughs> โอ้โหคันอื่นเขากลมหมดเลยนะแต่คันนี้ดูตัดมาดิ
ใช่เหลี่ยมครับ
เป็นไง
ไม่เหมือนเพื่อน
โอ้ยถ้ามีคมก็คือเอาไว้ซอยหมูได้เลยมั้งเนี่ย <laughs> นี่สวยๆเลยนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นตัวเก่าเนาะ
ครับผม
อันนี้เปลี่ยนได้ไหมพี่
เปลี่ยนไม่น่าไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
เปลี่ยนน่าจะผมว่าน่าจะเปลี่ยนได้เหมือน 8.1 นะ
แต่ใน
ใช่ไหมคล้ายๆกันนะผมว่านี่นะครับ
ไม่เท่าครับ8.1น่าจะเล็กกว่าครับ
หรอ
ใช่ครับ
อ๋อแต่ถ้าเปลี่ยนได้คงดีเนาะ
เพราะตัวนี้มันจะใหญ่กว่าผมเคย สั่งมาใส่ LS แล้ว
อ๋อ
มาเทียบแล้ว 8.1 จะเล็กครับ
อ๋อเล็กเยอะไหมพี่
เล็กเยอะอยู่ครับเรียวเลยอะครับ
เยอะอยู่เนาะ เยอะมากเลยเนาะ นี่นะครับ แต่ว่าอยู่นี่ไม่ค่อยมีใครใส่เนาะไม่ค่อยมีคนเล่นเนาะใน
ครับ
X-Max เนาะ
ใช่เพราะมันปั๊มมันเล็กอะครับมัน
ปั๊มเป็นตัวเล็ก
ไม่สมส่วนกับรถ
เอาไว้ใส่กับพวกเวฟพวกอะไรพวกนี้มากกว่านะพี่ใช่ไหม
ใช่ ครับ
นี่อันนี้เป็นล้อแดง กัดเหมือนกัน
จัดก้านเหมือนกันครับ
กัดก้านเหมือนกันนะครับ นี่ ยางอันนี้เป็นยางซิ่งหมดเลยไหมพี่ยางเดิม
ยางเดิมครับ ใช่ครับตัวนี้ยังเป็นยางเดิม
อ๋อ ยังเป็นยางเดิมอยู่ ทุกคันเลยไหมพี่ ยกเว้นคันนั้น
ใช่ครับ
มีคันเดียวเนาะนี่
ตัวนั้นจะเป็น IRC
มาแบบโอ้โหเด่นๆเลยนะครับโอ้โห20แล้ว <laughs> ฮะคลิปนี้จะยาวนะครับแต่ว่าคุ้มนะครับคุ้มจริงๆนะครับบอกเลยว่าคุ้มเหี้ยๆเลยนะครับ นี่อันนี้เป็นเหมือนกันเลย
คาร์บอนเหมือนกันครับ
คาร์บอน อันนี้อะไรพี่
อะไรนะครับ
อันนี้ก็คือ
สายจากต่อ ABS นะครับอันนี้ขึ้นเป็น ABS ครับแต่สายต่อมันจะมาต่อตรงที่ตรงเนี้ย
อ๋อสาย ABS อ๋อ อ๋อก็คือของข้างหน้าหรือข้างหลังนี่พี่
ครับผม ข้างหลังครับ
แล้วข้างหลังก็มีด้วยเหรอ
มีครับมันจะต่อออกเนี่ยครับอ้อมตรงนี้ครับนี่แหละครับความยาวคือเรา
อ๋อ
สั่งได้ว่าจะเอายาวแค่ไหนเราจะวนยังไงอะครับ
ว้าว โอ้คือสั่งมาจากนู่นเลยเนาะนี่ยิงมานี่
ไม่ครับคือจากนี่ครับถ้าจากนี่ปุ๊บจะมีผ่าน
อ๋อจากตรงนี้เหรอ
ABS ครับท่อตัวนี้มันวิ่งเข้า
อ๋อ ครับ
ABS ครับ
อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับ <laughs> ไม่รู้จริงๆนะนึกว่าเขายิงจากนู่น ลงมานี่นะครับอันที่จริงแล้วไม่ใช่นะ
ครับเพราะมันต้องผ่านกล่อง
ยิงแค่ตรงนี้
ABS ก่อนครับ ครับ
อ๋อเหมือนของรถยนต์เลย
ใช่ครับ
หลักการคล้ายๆกันเลยเนาะ แต่ว่าตัวนี้มีซูเปอร์ฮีโร่ด้วย นี่
ครับใช่
<laughs> นี่นะครับโอ้โหมานั่งทำอะไรเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวก็ตกหรอก
<laughs>
<laughs> นี่ก็คือโอ้โหคันนี้เก็บเหมือนกันเลย
ใช่จะมีคาร์บอนเสริมเข้ามาตัวเนี้ย
เป็นคาร์บอนอันนี้กันตก
ตัวท้ายใช่เหมือนกัน
คาร์บอนเหมือนกันอันนี้เป็นคาร์บอน เก็บหมดเลยแต่ว่าของพี่ไม่มีใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่มีเนาะตัวนี้เนาะ
ไม่มีไม่มี
นี่อ๋อนี่นะครับเห็นไหมล่ะถ้าใครอยากทำนะครับ
ครับ
นี่เนาะ นี่เก็บสวยๆเลย ทะเบียนยังเหมือนกันอีก โอ้โหไอ้คันนั้น6ไอ้คันนี้4
<laughs> ใช่
โอ้โห
คันห้าอยู่บ้านอีกคันหนึ่งแต่เป็นรถแม่รถสกูปปี้
5อยู่บ้านอีก โอ้โห รถแม่รถอะไรยังเอานะครับนี่คิดดูดิโอ้โหสุดเกินนะครับ ไอ้กรอบทะเบียนเนี่ย อัดเองไหมพี่
อัดเองครับเลททั่วไปครับ
อัดเองเนาะ เลททั่วไปนะครับ
ใช่
นี่สวยๆเลยนะครับ
ไม่มีเครื่องอัดเหมือนเขายังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่
สั่งมาดูไหมพี่สั่งมาลองอัดดู <laughs> ถ้าสั่งมาผมจะมาอัดด้วย
<laughs> ครับ
ไม่ใช่เลยหรอก ก็คือผมอัดไปแล้วนะครับกรอบของช่างอิดแม่งโคตรแข็งเลยนะครับ
ใช่
ไทเทเนียมแท้นะครับโอ้โห
แต่ราคา
ต่อกว่าจะลง
เอาเรื่องกันนะ
<laughs> ราคาเรื่องพี่1,400เลยนะของผมสั่งมาก็แรงอยู่นะครับแค่นิดเดียวเองนะเนี่ย
ครับ ครับ
บางๆเองนะครับแต่ว่าแรงอยู่นะครับ นี่ชุดหลังโอ้คันนี้ท่อแปลกๆเลย
ท่ออะตอมครับ
อะตอม
ใช่
โอ้อะตอมโปรเจกต์นะครับนี่
ไทเททั้งใบเหมือนกันครับ
ว้าวแต่ว่าสี
กำลังฮิตกัน
โอ้โหทรงเหมือนอาคาตัวเก่าๆเลยไหมพี่
ไม่คล้ายครับราคาใช่
ไม่คล้ายเนาะ ต่างกันเยอะไหมพี่
ตัวนี้ทรงของอะตอม เลยอ่ะ
อ๋อนี่
เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยอะครับ
เป็นเอกลักษณ์ของเขาก็คือจะเป็นอย่างนี้ อันนี้แบนนะครับ นี่ ส่วนคันตัวนี้จะเป็นเหลี่ยม นี่โอ้โหสวยๆเลยนะ อันนี้เป็นงานดัดด้วยเหรอ ข้างในดัดเหรอพี่ใช่ไหม
มาอย่างนี้เลยครับ
มาอย่างนี้เลย
ใช่ครับมาสั่งมาทั้งใบเลยครับ
อ๋อ ก็คือขึ้นมาอย่างนี้เลยโอ้มันเป็นคอบูมตรงนี้ด้วยเป็นไงสวยๆเลยนะครับ
ใช่
ตัวนี้เท่าไหร่พี่
ตัวนี้ตามท้องตลาดตอนนี้ก็อยู่18,000ครับ
18,000คู่แรงอยู่นะ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วพวก SC อะไรพวกนั้นล่ะพี่
ตัวนั้นมันจะอยู่19,500ถึง20,000 ใช่ครับมันจะต่างกันไม่เท่าไหร่ครับ
19,500 อ๋อราคา นิดเดียวเนาะ
นิดเดียวครับ
นิดเดียวเลยนะครับคือ
คือราคาท่อและวิ่งไล่ๆกันหมดครับ
ประมาณนี้เลยเนาะนี่ก็อันนี้ก็เก็บคล้ายๆกันเลย เป็นน็อตทองหมดเลยเนาะนี่นะครับสวยๆเลยนะ ตัวนี้เป็นโช้ค แกซี่
แกสซี่ครับ
แกซี่เป็น
ตัว320
ตัวเท่ากันเลย
ใช่
ว้าวนะครับ นี่ นู่น <laughs> สังกัดแกนะครับคือเยอะมากเลยนะนี่นะครับมาดูนะครับเข้ามาดูเนาะอันนี้เป็น จานเหมือนกัน
จาน
จานเดิม
ครับเหมือนกันจานเดิม
โอ้แต่คันนี้คือเก็บ เป็นน็อตทองนะพี่
ทองตัดทองตัวนั้นตัดทอง
นี่ อันนี้เป็นอะดีลีน
อะเดลีนเหมือนกันครับปักตัวนี้ปักข้างครับ
ปักข้าง อ๋อนี่ปักข้างอุ้ยสวยนะผมว่านะครับ
ครับลายจะมีลวดลายเยอะกว่า
นี่ มีลวดลายเยอะกว่าตัวผีเสื้อตัวนั้น
ใช่ครับ
นี่นะครับโอ้ยสวยเลยนะนี่สวยๆเลยนะครับ สวยจริงเนาะนี่คันนี้เก็บเหมือนกันเลยกับคันนั้นนะครับแต่ว่าทีเด็ดอยู่ตรงนี้
กันเลยครับ
คันนี้เลย
โหดสุดแล้วครับ
คันนี้ หมดเท่าไหร่
ครับ
เจ้าของหมดเท่าไหร่คันนี้
200,000 กว่า
200,000 กว่าๆมาเดี๋ยวเจาะเจ้าของเลยคันนี้ <laughs> ขอเจาะเจ้าของเลยนะครับ200,000 กว่าๆไม่รวมรถ
ๆไม่รวมรถ
ไม่รวมรถรถมาเท่าไหร่
ใช่ รถมา130,000เขาซื้อมือสองมา
รถ ซื้อมือสองมา
ใช่
หมด200,000 กว่าๆ
ใช่ครับ
โอ้ซื้อรถยนต์ได้เลยนะ
<chuckles>
โอ้โห โหดจริงๆนะครับคือ แต่งมากี่รอบคันนี้
รอบเดียวครับ
รอบเดียวจบเลย
ใช่แต่มันจะมาทีละอย่างทีละอย่างไม่ได้มาตู้มเดียวเลย
อ๋อคือมาทีละอย่าง อ๋อนึกว่ามาแบบบุ้มทีเดียวทั้งคันเลยไม่ใช่เนาะ
<chuckles> ไม่ครับ
มาเดี๋ยวมาจากชุดบนก่อนนะครับ
ครับ
นี่อันนี้เป็น เบมโบ
ใช่
เบอร์19เหมือนกันกับคันไหนนะ
ใช่ คันส้ม
คันโน้นคันส้มเนาะ แต่ว่าคันนี้ทีเด็ดเด็ดจริงๆนี่นะครับหนึ่งตัวนี้เส้นเท่าไหร่
ซื้อมาสองข้างมัน830 บาท
830 บาทก็ตัวละ400กว่าบาท
ใช่ ใช่415 บาท
ประมาณนี้นะครับ นี่ แล้วทีเด็ด นี่เดโทน่า
ใช่
แท้
แท้
ตัวนี้เท่าไหร่
ข้างละ2,000
ข้างละ 2,000
ใช่
โอ้โหสุดเกินนะครับเนี่ยดูดิโอ้ขโมยได้ไหม
<chuckles>
<laughs> สุดจริงๆนะครับคือที่เห็นมาเนี่ยไม่มีฝานะครับคันนั้นไม่มีฝานะคันนี้ก็ไม่มีฝานะครับคันนี้เป็นฝาธรรมดาแต่คันนี้มาเดโทน่าเลยนี่สองข้างด้วย นะครับอันนี้เบอร์เดียวกันไหม
ซ้ายจะเป็น16ครับ
ซ้ายเป็น16 อ๋อตัวเล็กหน่อยก็คือเข้ากับปั๊มข้างหลัง
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
อ๋อนี่นะครับแต่ว่าคันนี้แปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือเก็บเป็นน็อตเลด
ใช่ครับ
ทำไมเราเลือกเป็นน็อตเลด
ผมว่ามันดูสะอาดกว่าสะอาดตากว่าใช่
มัน clean กว่าเนาะมันคุมโทนกว่านะครับ
ใช่ครับ
นี่แต่ว่าชุดนี้ยังไม่เป็นคาร์บอน
ยัง ครับ
ยังรออยู่ไหม ใส่ไหม
ยังไม่มีแผนจะใส่เลย
ยังไม่มีแผ่นเนาะ
ใช่
แล้วดูแบบนี้มันสบายกว่าไหมหรือว่ายังไง
มันดูสบายกว่า
อ๋อดู clean ๆเนาะนี่นะครับ
ใช่
นี่สวยๆนะครับสวยๆเลยเนาะนี่เก็บเป็นน็อตเลนหมดเลยนะ
ครับ
นี่เป็นโอ้ปิดเนียนมากเลยนะครับตรงนี้นี่เป็นอู่กระจกปิดเนียนอันนี้ตุ้มยังไม่มี
ยังครับ ยัง
แล้วก็ปลอกแฮนด์ยังเดิมอยู่
ใช่
นะครับส่วนข้างหน้าอ้าวโล่งเลย
โล่ง
ไม่มีชิว
ใช่ครับ
คันนี้คือถอดทิ้งไปเลย
ถอดออกเลย
ตอนแรกก็ใส่อยู่
มีใส่
ใส่เนาะแล้วก็ถอดทิ้งไป
ใช่ครับ
คันนี้เคยเป็นสีอะไรมาก่อน
เดิมมาสีเหลืองครับ
สีเหลือง
ใช่ครับ
แต่ว่าเปลี่ยนมาเป็นสี
สีแดง
แดงมีสีอื่นอีกไหม
ไม่ครับ
ไม่มี
ไม่มีแล้ว
อ๋อคันนี้เคยเอาไปประกวดไหม
ไม่เคย ยังไม่เคย
ไม่เคยเลย
ใช่ เพราะว่าทำเสร็จปุ๊บก็โควิด
อ๋อจอดเลย
เข้าเลย จอดเลย
ยาวเลยเนาะ
มีแค่ออกทริป
อ๋อนี่นะครับคือสวยจริงๆนะครับคือเห็นเจ้าเบนซ์ถ่ายมาให้ดูอยู่นะครับคันนี้นะ รถของน้องตะวัน น้องพี่โตปะ
น้องตัวเต๋
โตเต
ใช่
อ๋อพี่ชายเขาเคยวิ่งทริปกับผมอยู่นะครับเจ้าพ่อไอเอเบเด็กแต่ก่อนนะครับโคตรสุดนะครับรถแกสวยจริงนะครับสวยสุดในกลุ่มแล้วนะครับ นี่อันนี้ก็เก็บเป็นของนักคมไหมตัวนี้
ของน้าคมครับ
อ๋อทั้งคันเป็นของนักคมไหม
ใช่ครับ ที่เป็นน็อตเลสเป็นของน้าคมหมดเลย
อ๋อเป็นของนักคมหมดเลยนะครับนี่ตัวหนึ่งเท่าไหร่
ตัวหนึ่ง 45 เริ่มที่ 45
อ๋อเริ่มที่45หูแรงนะครับถือว่าแรงอยู่นะของนาคมนะครับแต่ว่าสวยจริงนะครับนี่ เป็นไงสวยจริงนะครับอันนี้เก็บเป็นคาร์บอนหมดเลย
คาร์บอน
คาร์บอน สวยๆเลยยันตรงนี้เลยแต่ว่าทีเด็ดมันอยู่ข้างล่าง
ใช่ครับ <chuckles>
นี่ โอ้โห ว้าวอันนี้คือ
น็อตไทเทเนียมแท้
ไทเทเนียมแท้
ใช่
ตัวละ
ประมาณ ซื้อมา 10 ตัวหมดประมาณ 5,000 กว่าบาท
10ตัว
ใช่ครับ
แค่พวกนี้เหรอ
ใช่
โอ้โห10ตัว 5,000 กว่าบาท
น็อตชุดหน้าชุดหลังรวมกันประมาณ 5,000 กว่าบาท
โอ้โหไม่จะโว้ย <laughs> สุดจริงๆนะครับนี่คือเป็นสีม่วง
ใช่ครับ
อันนี้คือถ้าเป็นไทเทเนียมนี่สั่งสีได้เลยใช่ไหม
สั่งได้ครับ สั่งได้
อ๋อ
มีหลายสี
มีสีฟ้านะครับถ้าจำไม่ผิดนะ
ฟ้าเขียว
เคย เห็นกับช่างปิงอยู่นะครับนี่
ชมพู
ว้าวสวยๆเลยนะครับแล้วก็ข้างล่างเป็น4 pot เหมือนกัน
สีพอร์ตเหมือนกัน
4 pot ตัวนี้เท่าไหร่
ประมาณเริ่ม ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นประมาณ เกือบๆ 6,000
เกือบ 6,000
ใช่
ประมาณ 5,800 ประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ
ได้อยู่เนาะนะครับตลาดก็ประมาณนี้นะครับ ราคาก็อาจจะโดดสูงบ้างบางที่นะครับ
ใช่
เนาะ
แล้วแต่ที่
แล้วแต่ที่นะครับนี่แล้วอันนี้ก็เก็บเป็นจาน
R3
R3 เหมือนกันกับคันนั้นเลย
ใช่ครับ ใช่
ตัวเดียวกันไหม
ตัวเดียวกันเลยครับ
ตัวเดียวกันเลยนะครับอันนี้คือเรา billing เพิ่มเหรอ เจาะเพิ่มเหรอ
สั่งให้เขา billing ให้พี่
อ๋อคือสั่งมาแบบเป็นเจาะเลย
ใช่ครับ
อ๋อนี่นะครับสวยๆเลยนะครับ แต่ว่าล้อยังเป็นล้อเดิม
ใช่ ล้อเดิมตัดก้าน
ล้อเดิมชุบ นะครับนี่กัดก้านมา ว้าวนะครับยาง
ยางยังเป็นยางเดิมอยู่ครับ
เดิมอยู่นะครับยังหนึบไหมถ้าเป็นยางเดิม
ใช่ ไม่ค่อยหนึบ ส่วนตัวผมว่าไม่ค่อยหนึบ
ไม่ค่อยหนึบ มันจะไหลๆไหมหรือว่ายังไง
มัน ไหล ๆ เวลาเข้าโค้ง
อ๋อไม่ต่างกันนะครับผมว่า ตัวเนี้ยเป็น Dunlop เลยนะใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัวนั้นเป็น Dunlop ของ PCX เป็นมิชลินนะครับแต่ ไม่หนึบนะครับไหลอย่างเดียวเลยนะครับหน้าฝนนี่คือแบบไปคนละที่เลยนะครับถ้าขับเร็วนี่คือตายนะครับตายอย่างเดียวนะครับโอ้ไม่เหลือนะครับผมว่านะครับนี่อันนี้ไปเก็บเป็นคาร์บอนหมดเลยเป็นแก้มนะครับอันนี้ใช่แก้มไหมเขาเรียกแก้มไหม
ใช่ครับ ใช่
เนาะอันนี้ก็โอ้ ดู ถ้าเป็นรถยนต์นี่คือแบบอลังนะผมว่าอลังจริงนะครับโคตรสวยนะครับคันนี้เดี๋ยวให้ดูรวมๆนี่นะครับ มาชุดหลังทำอะไรไปบ้างชุดหลัง
ชุดหลังมีกันตกเป็นคาร์บอน
เป็นคาร์บอน
ใช่ชุดท้ายคาร์บอน
นี่ ชุดท้ายคือตัวนี้
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้คือมันแยกชิ้นไหมหรือว่าเป็นชิ้นเดียว
ที่แยกมันจะมีตัวนี้กับตัวนี้
อ๋
สามชิ้นนี้จะแยกชิ้นกันอยู่
อนี่มีแต่มีรอยต่ออยู่นะครับนี่
ใช่ครับ
อ๋อประมาณนี้นะครับโอ้โหผมว่าน่าจะหุ้มยากอะดูแล้ว ถ้าให้ผมหุ้มไม่ได้ดูแล้ว <laughs> ดูนะครับเบ้าเยอะเหลือเกินนะครับเก็บกว่าจะได้นะแต่ละจุดนะครับ
ครับ
คาร์บอนหมดเท่าไหร่คันนี้
คาร์บอนประมาณ30,000ได้
30,000 โอ้โหเยอะกว่าของพี่เจมอีก
ใช่ 30,000กว่า
เนาะ
ๆพอๆกัน
พอๆกันเลยนะครับไล่เลี่ยกันเลยนะครับ
พอๆกันเลย ใช่
นี่สวยๆเลยเนาะกันตกก็คาร์บอน มีของไหมข้างใน
ข้างในไม่มี
ใต้เบาะเฮ้ยใช่เหรอให้ขอดูหน่อยดิ
ไม่มี <chuckles>
<laughs> นี่โอ้โหเหมือนกันเลยนะครับอันนี้คือเก็บเป็นเบาะบาง
ใช่เบาบาง
นะครับแต่ว่าดู ปากเบลอเลยนะของเรานะ
<chuckles>
<laughs> อันนี้ลูกอะไรบอกได้ไหม
บอกได้เป็นลูกเดิมหัวเต็ม
ลู กเดิมหัวเต็ม
ใช่ครับ
อ๋อหัวเต็มก็คือหัวนูนเหรอหรือว่ายังไง
หัวเต็มเลยครับ
อ๋อคือเต็มเบ้าเลย
หัวมันจะเต็มขึ้นมา
แล้วลูกเดิมถ้าแบบเป็นลูกอื่นเงี้ย มันเป็นยังไงมันลูกหรือลูกเดิมๆมันเลยอ่ะ
อืม ถ้าลูกเดิมๆมาเลยหัวมันจะเป็นหลุมลง
อ๋อคือมันเป็นหัวบากลงไป
ใช่ครับที่เขาเรียกหัวเต็มเรียกอีกอย่างหนึ่งก็เป็นลูกอินโด
อ๋อ ประมาณนั้นตัวนี้เคยวิ่งหรือยัง
ยังไม่ได้ออกวิ่งเลยรอวิ่งทริปอย่างเดียว
ยังไม่ได้ลองเลย เราปิดอย่างเดียวเลยช่วงนี้
ใช่ <chuckles>
ไปไหนไม่ได้เลยเนาะนี่มาชุดหลังฝั่งนู้นก่อน
ใช่
ยังค้างกันอยู่นะครับตัวนี้เป็นท่อ
SC
SC แต่ว่าตัวนี้เงา
ตัวเงา ใช่ครับเป็นตัวเงา
ต่างกับของพี่เจม
ใช่ของพี่เจเป็นตัวด้าน
เป็นตัวด้านเนาะ นี่นะครับ โอ้ยเป็นลุงมาเลยนะดูดิ เป็นลุงมาเลยนะครับเนี่ยสวยๆเลยนะตัวนี้ใบนี้เท่าไหร่
19,500
19,500
ใช่ครับ
ราคาก็ใกล้เคียงกันโอ้ยมีคันนี้มีสายหม้อน้ำด้วย
ใกล้เคียง
ใช่ไหมหม้อน้ำใช่ไหม
ใช่ครับสายหม้อน้ำครับ
โอ้โหยาวไปนู่นเลยนะครับสายหม้อน้ำเท่าไหร่คันนี้
สายหม้อน้ำรวมใส่ก็ประมาณ1,000 กว่าบาท
1,000 กว่าบาทเนาะก็ไม่แรงนะครับนี่จับต้องได้เนาะ
ใช่ครับ ไม่แรงเท่าไหร่
นี่นะครับอู้สวยๆเลยนะแต่ว่าข้างหลังเก็บเป็น น็อตเลด
นัดเลท
แต่ว่าเครื่องยังไม่เก็บใช่ไหมคันนี้
ใช่ครับเครื่องยังไม่เก็บ
มีแผนจะเก็บไหม
มี
ใส่เป็นอะไร
น่าจะเป็นเลสนคมเหมือนเดิมครับ
อ๋อได้เป็นเลนไว้คมเหมือนเดิม
ครับ
ถ้าเปรียบพวกเนี้ยเราใส่เป็นแค่ไอ้นี่ ถ้าเป็นไทเทเนียมเนาะ
ใช่ไทเทเนียมใส่เป็นแค่ชุดปั๊ม
อ๋อแต่ว่าเด่นนะทุกคน คือโคตรเด่นเลยนะครับเนี่ยดูดิ โอ้สวยจริงๆนะครับสวยมากเลยสายเป็นพวกนี้แท้ไหมครับ
แท้ครับเป็นสายแท้
แท้เป็นเอิญเลยไหม
ใช่
สายเอิญแท้นะครับนี่ นี่แท้นะครับ แท้ทุกคันนะครับโอ้โหสุดจริงๆนะครับตัวนี้เป็นโช้คตัวเดียวกันเลย
ตัวเดียวกันเลย
มีแค่คันนี้นะผมว่านะที่แปลกกับเพื่อนนะครับ
อ่าใช่
นี่คันนี้เป็น
โอลิน
โอลิน ตัวนี้ราคาเดียวกันเลยไหม
ราคาเดียวกันเลยครับ
ราคาเดียวกันเลยเนาะนี่นะครับโอ้สวยๆเลยนะครับ อันนี้เป็น ท้ายเป็น
ไฟท้ายสโมก
สโมก
ครับ
อันนี้คือเป็นครอบเหรอครับหรือว่ายังไง
เราถอด ครอบตัวเก่าออกแล้วเราก็ซื้อตัวเป็นสโมกมาใส่แทน
อ๋อ ก็คือเป็นแค่ครอบตัวนี้
ใช่ครับ
ก็คือไม่ได้เปลี่ยนทั้งลูก
ใช่ครับไม่ได้เปลี่ยนทั้งลูก
อ๋อผมคิดว่าเปลี่ยนทั้งลูกนะครับคือแบบคิดว่าเป็นทั้งลูกเลยนะ ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นแค่ครอบเนาะสจแคร์ไลนะครับนี่เคยลงเพจไหมคันนี้
เคยลง
เคยลงไปแล้ว
ใช่
ว้าวนะครับ นี่ดันให้สจดูไหมเนี่ย
<laughs>
ดันให้สจดูบ้างนะครับเนี่ยนะครับนี่โอ้โหสวยๆเลยอันนี้เป็นทะเบียน 11ว้าวประมูลมาไหมพวกนี้
ได้ครับ ใช่ ได้มากับเจ้าของรถเก่าเลย
อ๋อได้มาอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
ว้าวนะครับถือว่าดีนะครับ <laughs> ดีเลยนะครับเนี่ยคืออ๋อแล้วทะเบียนเราปิดยังไงเนี่ย
อ่า
อ๋อเป็นแผ่นสแตนเลส
เป็นแผ่นสแตนเลส
อ๋อแล้วก็ติดกาว
ใช่ใช้ 3M แปะ
ไม่หลุดใช่ไหม
ไม่หลุด
ถ้าหลุดนี่คือ500เลยนะ
<laughs>
<laughs> แต่คงจะไม่ใช่500นะครับผมว่าดูแล้วนะตัวนี้เป็นประมูลไหมหรือว่าเดิม
ไม่แน่ใจว่าเขาได้ประมูลไว้ไหม
นะครับแต่ว่าเลขสวยนะครับเนี่ย111โคตรสวยเลยนะครับ <laughs> แต่ว่านี่ ข้าง อันนี้เป็นสี
สีเอฟเฟกต์
เอฟเฟกต์น้ำเงินหรือเอฟเฟกต์ม่วงนี่ดูไม่ออกเลยตัวนี้ เขาเรียกว่าเอฟเฟกต์อะไรช่างไปไหนแล้วเอฟเฟกต์อะไรครับเนี่ย
มันจะออก มันจะออกน้ำเงิน
<laughs> ออกน้ำเงินเหลือบๆเนาะ
ออกน้ำเงินใช่เหลือบๆน้ำตาลครับ
นี่ สวยๆเลยนะครับ เนี่ยดูดิไปตามกล้องเลยนะครับเป็นไง อันนี้ก็เก็บเป็นน็อตเลสเหมือนกัน
น็อตเลสเหมือนกัน
ว้าวอันนี้ก็มีเป็นคาร์บอนใส่ด้วย
ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ดักไอครับ
ดักไอ
ใช่ครับปกติมันจะสายตัวนี้มันจะเสียบอยู่ที่กองเดิม
อ๋อ
แต่เราใช่เราถอดกองเดิมออกถ้าเราจะปล่อยทิ้งไว้เราก็กลัวมันจะพ่นใส่เครื่องใส่ข้างเราก็เลยใช้เป็นกอง
อยู่ตรงนี้ อ๋อ นี่
NK มาใส่แทน
ก็คือกักไว้
ใช่ครับ
อ๋อนี่นะครับ ว้าวสวยๆเลยนะครับคือยังใหม่จริงนะครับคันนี้ยังใหม่นะครับพอๆกับไอ้คันนี้เลยนะครับคันนี้แบบ ต้มแทบไม่มีนะครับโอ้โหสุดเกินนะครับ โห โหดไปไหนนะครับอันนี้คือฝา
ใช่
เขาเรียกเป็นฝาอะไรนะตัวนี้ลืมแล้วเมื่อกี้
ฝาปิดใบพัด
ฝาปิดใบพัด
ใช่ครับ
อ๋อก็คือมันจะมีใบเหรอตรงนี้
ข้างในมันจะเป็นจาน
อ๋อเป็นจาน
ใช่ ข้างที่เป็นใบพัดข้างหนึ่งมันจะเรียบข้างหนึ่งมันจะเป็นใบพัด
อ๋อครับผม
ใช่ครับ
เหมือนคล้ายๆกับชุดข้างทั่วไปไหม
ชุดข้างทั่วไปเลยครับ
อ๋อชุดข้างทั่วไปเลยเนาะอันนี้ไล่ข้างไหมคันนี้
ใช่ครับ ไล่แล้ว
ไล่เรียบร้อยแล้วจบ step เรียบร้อยแต่ยังไม่เคยดัน
จบเรียบร้อยยังไม่ได้ดัน
วัด GPS มาให้ดูหน่อยนะว่างๆ
ได้ครับ
<laughs> นะครับโอ้โหสุดจริงๆนะครับอันนี้เก็บเป็นคาร์บอนเหมือนกันแต่ว่าโดนไปแล้วเนี่ย
ใช่เป็นคาร์บอน
ใช่ไหม
โดนไปแล้ว
โดนไปแล้วนะครับนี่
โดนขอบประตูเข้าไปแล้วเข้าบ้าน
โอ้เรียบร้อยเลยนะครับเก็บเข้านี่ เบ็ดเสร็จ200,000
200,000
สุดเกินนะครับ แล้วคันนี้ สีส้ม หมดเท่าไหร่ แสนกว่าๆ
ใช่
แต่ว่า ใกล้เคียงกันเลยนะคันนี้นะครับแสนกว่าๆเนาะ
อะไรเฉยครับ
นี่นะครับเดี๋ยวก็ คลิปนี้นะครับโอ้โหล่อไปเกือบชั่วโมงนะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะตัดลงได้แค่ไหนนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับนี่ให้ดูรวมๆนะครับ โอ้โห นี่นะครับ คือ4คันติดนะครับผมก็เพิ่งเคยถ่าย <laughs> 4คันติดนะครับโอ้สุดจริงๆนะครับ เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวให้พี่เจมส์ฝาก Facebook ครับพี่ Facebook ของพี่เจมส์เลย
อ๋อ ชอเจมส์
ชอเจมส์มุกดาหารเป็น
มุกดาหาร ก็เป็นร้านต่อการช่างครับ
ก็คือ ภาษาไทยเลย
ภาษาไทยเลยครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมขึ้นเฟซนะครับแล้วก็รูปไว้ให้นะครับถ้าใครสนใจนะครับที่ทำรถเกี่ยวกับX-Max โดยตรงไหมพี่
ก็ได้ทุกรุ่นครับ
ได้ทุกรุ่นเนาะก็คือใครสนใจจัดสภาพหรือว่าหาอะไรนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับเป็นภาพแล้วก็ลิงก์เฟซนะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับเอาเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะจ๊ะหากถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ